ทักทายสบายดีค่ะ มา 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 อีแม่แดงพามาล้างเห็ด เอาเข้าไปให้หมาจรกิน บัดนี้ก็เลยไปพ้อเห็ด เห็ดก็แม่นเห็ดเฒ่าคือเจ้าของนี่ล่ะ คือผู้เก็บมานี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เห็ดแดงบ่เขาเอิ้น นี่เห็ดแดง เห็ดแดงก็คนก็เอิ้นเห็ดน้ำหมาก เพิ่นก็เอิ้น ตอนไปเก็บก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก เทิงเก็บเทิงย้าน เทิงย้านคน เทิงย้านหมา หมาจรมันหลาย หมาจรก็อยู่แถวดงสะแนนนั่นแหละ คันผู้ใดอยู่แถวบ้านตาแหลว บ้านนาใหญ่ บ้านหนองจอก ก็สิฮู้จักอยู่ว่าดงสะแนนอยู่หม่องใด นี่แหละไปเก็บได้ก็ได้แต่เห็ดเฒ่าๆ ถิวๆ พี่น้อง เห็ดดอกหนุ่มๆ ไปบ่ทันเขา ผู้อื่นไปเก็บได้แกง ได้แกงได้นึ่ง ได้ขาย อีแม่แดงไปเก็บยามใด ได้ป่น ได้ป่น ป่นก็สิแม่นป่นแหลว ไปก็ไปกับกะต่าหมาน ก็เลยได้เห็ด ได้ก็ได้หลายดอกเติบอยู่ แต่ว่ามันเฒ่า ค่อยล้างเอา ล้างแฮงบ่ได้ มันสิแตกหมด สำหรับผู้ที่มักเก็บเห็ด ผู้ที่มักกินเห็ดก็เบิ่งให้มันดีเด้อพี่น้อง ว่ามันแม่นเห็ดแนวกินบ่ นี่แม่แดงเบิ่งคักเบิ่งแน่เด้ มีแต่เห็ดดอกเดียวกันเลย เห็ดแดง มันเกิดอยู่นำกัน เกิดอยู่ป่าเม็ก นาทีเดียว ล้างไปล้างมาข่อยก็ลายตาแล้วล่ะ